สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟุกในรายการราชพฤกษ์ Classroom สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่ากล้วยไม้สามารถจำแนกได้กี่แบบ และแต่ละแบบมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ว่าความแตกต่างระหว่างพืชบกและพืชน้ำเป็นอย่างไร และอันไหนคือพืชบก อันไหนคือพืชน้ำกันนะ ไปติดตามกันเลยค่ะ หากสังเกตบริเวณรอบตัวเราจะพบพืชมากมายที่อยู่ทั้งบนบก ในน้ำและแหล่งอื่น ๆ พืชบกและพืชน้ำจะมีลักษณะของรากและลำต้นที่แตกต่างกัน และเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน นั่นคือ พืชบกจะเป็นพืชที่อาศัยและเจริญเติบโตบนพื้นดิน มีรากหยั่งลึกลงดิน เพื่อยึดลำต้น ต้องการดิน ปริมาณน้ำ และแสงแดดที่แตกต่างกัน เช่น ต้นมะม่วง กุหลาบ พริก ลำไย พืชบกมีมากมายหลายชนิด มีทั้งพืชสวน พืชป่า พืชในทุ่งหญ้า พืชชายเลน พืชภูเขา และพืชตามชายหาด ส่วนพืชน้ำจะเป็นพืชที่อาศัยและเจริญเติบโตในน้ำ หรือช่วงหนึ่งมีการเจริญเติบโตอยู่ในน้ำ มีรากและลำต้นลอยอยู่บนบริเวณผิวน้ำ กับรากที่หยั่งลึกลงในน้ำ เช่น ผักบุ้ง ดอกบัว ผักตบชวา และยังพบว่าพืชน้ำบางชนิดสามารถขึ้นได้ในทะเลลึก เช่น พวกสาหร่ายชนิดต่างๆใต้ทะเล นอกจากนี้ยังมีวัชพืชน้ำ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาด้านชลประทานและการประมง และยังมีพืชบางชนิดที่มักขึ้นตามแหล่งอื่นๆ เช่น กล้วยไม้ขึ้นบนต้นไม้ มอส เฟิร์น กาฝาก และวัชพืชต่างๆ ขึ้นตามหลังคานั่นเองค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ terrestrial plants T E R R E S T R I A L P L A N T terrestrial plants แปลว่าพืชบก Aquatic plants A Q U A T I C P L A N T aquatic plants แปลว่าพืชน้ำ เราทราบกันแล้วนะคะว่าพืชบกและพืชน้ำแตกต่างกันอย่างไร สัปดาห์หน้านะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อว่าพืชจะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ